สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter World Iceborne Video นะครับในวันนี้นะครับผมมีชุดเซตมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับนั่นก็คือชุดเซตในการเล่นกระสุน Sticky นะครับ KO King เพราะว่าชุดเซตล่าสุดนะครับของเจ้า Frostfang Barioth เนี่ยมันติดสกิล Slugger Secret มานะครับมันเป็นการ buff สาย KO ผมก็เลยจับชุดเซตนี้นะครับของ Frostfang Barioth เนี่ยลองมา mix เซตกันดูนะครับกับชุดเซตอันอื่นแล้วเอาไปใช้กับปืน Sticky นะครับก็สรุปได้ว่ามันออกมาเป็นปืน Sticky ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่ามันจะติดสกิล KO มาเยอะมากๆเลยนะครับโอเคเรามาดูตัวชุดเซตกันก่อนเลยดีกว่าครับผมชุดเซตที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับจะมีทั้งหมด2ชุดเซตด้วยกันชุดแรกเนี่ยผมจะเน้นไปทางการทำ KO นะครับจะใช้สกิล Slugger Secret Max ที่ Level 5 เลย ส่วนอีกชุดเซตหนึ่งเนี่ยเน้นไปที่การทำ damage นะครับก็คือจะเน้นที่สกิล Artillery Max ไปที่ Level 5 นะครับเรามาดูตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับชุดเซตอันแรกเนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นปืนของ Safi'jiiva นะครับ Safi Aqua Shot เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องใส่ชุดเซต Nargacuga 2 ชิ้น บวกกับใส่สกิล Nargacuga Essence เอาไว้ด้วยนะครับในตัวปืน และอีก 3 ชิ้นนะครับก็คือชุดเซตของ Frostfang Barioth นั่นเองนะครับตัวปืนนะครับก็ใช้เป็น Safi Aqua Shot ไปเลยนะครับเป็นปืน Sticky ที่ดีที่สุดตอนนี้เหมือนเดิมนะครับต่อมาก็คือที่ส่วนหัวกับที่แขนนะครับอันนี้ผมจะใช้เป็นของ Nargacuga นะครับส่วนที่เสื้อที่กางเกงและที่รองเท้าเนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นของ Frostfang Barioth นะครับที่ผมใส่แบบนี้นะครับเพราะว่าผมต้องการสกิล Slugger Secret ที่จะ boost up สกิล Slugger ได้ไปถึงเลเวล5เลยนะครับชุดเซตอันนี้เนี่ยที่ผมลองไปเล่นดูนะมันจะ KO ได้ประมาณ 4-5 ครั้งนะครับถ้าเรายิงแม่นๆโดนหัวมอนตลอดนะครับส่วนตรง charm เนี่ยผมจะเลือกใส่เป็น Challenger Charm เอาไว้นะครับเพราะว่าชุดเซตนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่สร้อย Razor Sharp นะครับเพราะว่าเราจะติดสกิล True Razor Sharp มาแล้วจากชุดเซตของ Nargacuga นะครับส่วนในผ้าคลุมนะครับผมก็เลือกใส่เป็น Rock Steady กับ Temporal เอาไว้นะครับใส่สกิลดูดเลือดเอาไว้เมื่อเราบิวจบแล้วนะครับเซตนี้เนี่ยเราจะได้ Attack Boost มันที่ Level 5 นะครับ Slugger Max ที่ Level 5 เลย Agitator Level 5 เหมือนกัน Health Boost เต็มนะครับ Free Armor Up เต็มเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเราสามารถบิวได้ดีกว่านี้นะครับในกรณีที่เรามีสกิล Free Armor Up ที่ดีกว่าอันนี้นะครับแต่ของผมเนี่ยผมไม่ค่อยจะมีสกิล Free Armor Up ที่ดีสักเท่าไหร่นะครับตัว gem มันผมก็เลยบิวออกมาได้ประมาณนี้นะครับเราก็ใส่ Peak Performance ไปด้วยนะครับการบิวสาย Sticky เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่อย่างอื่นเลยนะครับเราสามารถอัดได้แค่ Attack อย่างเดียวเลยนะครับทำยังไงก็ได้ให้ Attack เราสูงที่สุดนะครับรวมไปถึงสกิล Artillery ด้วยนะครับจะ boost up damage ของกระสุน Sticky ได้เยอะมากๆเลยชุดเซตแรกนี้นะครับผมจะใส่สกิล Artillery ไว้แค่เลเวล3นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ชุดเซต Blacky หรือว่าชุดเซต Zorah Magdaros มันก็เลย max ได้แค่ที่เลเวล3นะครับแถมยังได้สกิล Stamina Surge ติดมาด้วยนะครับ Recovery Up ก็เต็มเหมือนกันในกรณีที่เราใส่ผ้าคลุม Piercing Shot นะครับ Fortify แล้วก็ Quick Sheath นะครับอันนี้เป็นสกิลที่แถมมาข้อดีหลักๆของชุดเซตอันนี้นะครับคือมันจะมีสกิล Slugger ที่ max ที่เลเวล5นะครับจะ boost up KO ของเราได้เยอะมากๆเลยจะทำให้มอน KO ได้เร็วขึ้นจะทำให้มอน KO ได้มากขึ้นนะครับในกรณีที่เรายิงแม่นๆเรามาดูชุดเซตที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับชุดเซตที่ 2 ต่อมานะครับชุดเซตนี้ผมก็ยังจะใช้เป็นปืน Safi Aqua Shot อันเดิมนะครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนชุดไป ผมจะเลือกใส่เป็นชุด Raging Brachydios นะครับ 4 ชิ้นเลยที่ส่วนหัว ส่วนเสื้อ ส่วนแขน แล้วก็ส่วนกางเกงนะครับ ส่วนรองเท้าเนี่ยเราจะใช้เป็นของ Frostfang Barioth นะครับ จะเป็นแบบ Alpha ที่ผมใส่แบบ Alpha เนี่ยเพราะว่ามันจะได้สกิล Slugger มาที่ Level 3 เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใส่ Gem KO เข้าไปเลย มันจะบวก Status Effect KO นะครับ เพิ่มให้เราประมาณ 40%ครับผม แล้วการที่เราใส่ชุดเซตของ Raging Brachydios นะครับไว้ 4 ชิ้นเนี่ยเราจะได้สกิล Artillery Secret มา ก็คือจะ boost up Artillery ของเราได้ถึง Level 5 เลยนะครับ ก็จะยิงการระเบิดเนี่ยแรงมากๆเลย บวก damage สูงสุดถึง 50%เลยนะครับ ส่วนตัวสร้อยเนี่ยผมแนะนำให้เราใส่เป็นสร้อย Razor Sharp เอาไว้นะครับ เพราะว่าในการเล่นกระสุน Sticky ในการออกไป fight กับมอนหนึ่งรอบเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ใส่ Razor Sharp หรือว่า True Razor Sharp มานะครับ ส่วนใหญ่มอนจะยังไม่ตาย แต่เราจะต้องกลับไปเติมกระสุนนะครับ ก็ถ้าเราใส่สกิล Razor Sharp มานะครับ ที่ผมลองเล่นดูนะกับเจ้า Frostfang Barioth เนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะตายพอดีครับผม เมื่อเราบิวเสร็จแล้วนะครับ ชุดเซตนี้เนี่ยเราจะได้สกิล Agitator Max มาที่ level 7 เลยนะครับ เพราะว่าเราใช้เซตของ Raging Brachydios ด้วยมันจะ Max Agitator ให้เรา level 7 เลย จะได้สกิล Attack Boost มาที่ level 5 นะครับ Artillery level 5 เลยเหมือนกัน Health Boost ก็เต็มนะครับ Free Ammo Up เนี่ยจำเป็นต้องใส่ให้เต็มอยู่แล้วนะครับ ไม่งั้นเราจะยิงได้แค่นัดเดียว และต่อมานะครับก็คือ KO นะครับหรือว่า Skill Slugger แต่ชุดเซตนี้เนี่ยเราจะได้ Skill Slugger มาแค่ level 3 นะครับ Peak Performance ก็ได้มาเหมือนกันนะครับแล้วก็ Recovery Up ติดแถม Weakness Exploit กับ Fortify มาด้วยนะครับและสุดท้ายสกิลอีกหนึ่งสกิลที่สำคัญมากนะครับนั่นก็คือ Razor Sharp ครับผมแล้วถามว่า 2 ชุดเซตนี้เนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันนะครับเดี๋ยวผมจะลอง compare 2ชุดเซตนี้ให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละอย่างนะครับ2ชุดเซตนี้มันมีข้อดีที่แตกต่างกันออกไปนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูจำนวนกระสุนทั้งหมดนะครับที่เราสามารถยิงได้ในการเล่นกระสุน Sticky นะครับในการที่เราพกกระสุนออกไป 1 รอบเนี่ยโดยที่ไม่ต้องกลับมาเติมนะครับว่าเราจะยิงได้กี่นัดจำนวนกระสุนนะครับหลักๆ ผมจะยิงเป็นกระสุน Sticky 3นะครับกระสุน Sticky 3เนี่ยเราจะพกไปได้ 9 นัด แล้วเราจะพกกระสุน Sticky 1นะครับที่ใช้ craft Sticky 3ได้อีก 9 นัดนะครับแล้วก็ Blast Nut Blast Nut เนี่ยใช้ craft กระสุน Sticky 1นะครับจะได้อีก 30 นัด รวมทั้งหมดแล้วนะครับเราจะ craft กระสุน Sticky 1นะครับได้ทั้งหมด 39 นัดนะครับ craft ได้ 30 นัด รวมกับที่เราพกมาด้วยอีก 9 นัดนะครับก็จะเป็น 39 นัด แต่ถ้าเราใช้กระสุน Sticky 1นะครับ craft กระสุน Sticky 3เนี่ยกระสุน Sticky 1 1 อัน craft เป็น Sticky 3นะครับจะได้ 2 นัด เพราะฉะนั้นเราจะได้จำนวนกระสุน Sticky 3นะครับมาที่ 78 นัด นั่นก็แสดงว่านะครับเราจะสามารถยิงกระสุน Sticky 3นะครับได้ทั้งหมด 87 นัดครับผม อันนี้คือตัวเลขนะครับที่จำนวน max เลยว่าเราสามารถยิงกระสุน Sticky 3 ได้กี่ครั้งนะครับยังไม่นับสกิล Razor Sharp แล้วก็สกิล True Razor Sharp นะครับอันนี้เป็นแบบถ้าเราไม่ได้ใส่ Razor Sharp มาเราจะยิงได้ 87 นัดนะครับโดยที่ไม่ต้องกลับไปเติมกระสุนนะครับอันนี้ก็ถ้าใครยิงไม่พลาดเลย ก็ยิงได้ประมาณ 87 นัดนะครับลองคำนวณกันดู ถ้าเปรียบเทียบ 2 ชุดเซตนะครับชุดเซตแรกเนี่ยมันจะมีสกิล True Razor Sharp มานะครับกับชุดเซตที่ 2 มันจะติดแบบ Razor Sharp ธรรมดามา ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตัวเลขเปอร์เซ็นต์ในการ proc สกิล Razor Sharp กับ True Razor Sharp นะมันประมาณเท่าไหร่ แต่ผม assume ว่า True Razor Sharp มันติดประมาณ 30%นะครับ Razor Sharp เนี่ยติดประมาณ 20% ก็คือมีโอกาส 30% ที่ยิงแล้วไม่เสียกระสุนนะครับในฝั่งของ True Laser Sharp ส่วน Razor Sharp เนี่ยจะมีโอกาสประมาณ 20% นะครับที่จะยิงแล้วไม่เสียกระสุน ถ้าตัวเลขตรงนี้ตรงนะครับเราก็เอาตัวเลขตรงนี้มาคำนวณดูนะครับคูณเข้าไปที่ 87 นะครับมันจะได้จำนวนกระสุนโดยประมาณนะครับที่เราจะยิงได้ ถ้าเป็นชุดเซตที่1เนี่ยเราจะยิงได้ประมาณ 113 นัดนะครับถ้าเป็นชุดเซตที่ 2 เราจะยิงได้ประมาณ 104 นัด แต่ชุดเซตที่1เนี่ยมันจะยิงเบากว่าชุดเซตที่2นะครับเพราะว่ามันจะมีสกิล Artillery แค่เลเวล3ส่วนชุดเซตที่2เนี่ยมันจะมีสกิล Artillery เลเวล5นะครับจากที่ผมได้ลองไปทดสอบดูนะครับเอานี้ไปยิงที่เสามาแล้ว คือการยิงกระสุนแบบระเบิดเนี่ยมันจะเท่าเดิมตลอดนะครับ damage ของกระสุน Sticky ไม่ว่าไปยิงตัวไหนก็ตาม ชุดเซตที่1นะครับ Artillery level 3เนี่ยเราจะยิงได้ต่อนัดประมาณ 123 นะครับอันนี้คือผมกินสกิล Feline Bombardier มาแล้วด้วยนะครับส่วนชุดเซตที่2นะครับติดสกิล Artillery level 5มาต่อนัดเนี่ยมันจะยิงได้ที่ประมาณ 140 ครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ damage รวมของชุดเซตแรกนะครับถ้าเรายิงจนกระสุนหมดเลยก็คือเอาจำนวน damage ต่อนัดนะครับไปคูณจำนวนกระสุนที่ยิงได้โดยประมาณนะครับมันจะอยู่ที่ 13,899 นะครับแต่ว่าชุดเซตที่2เนี่ยจะเห็นว่าจะยิงแรงกว่า แต่จำนวนกระสุนจะยิงได้น้อยกว่านะครับเพราะว่ามันจะยิงอยู่ที่ 140 ต่อนัด รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะได้ 14,960 นะครับเป็นตัวเลขคร่าวๆเฉลี่ยโดยประมาณนะครับถ้าตัวเลขตรงนี้เนี่ยที่ผม assume มามันไม่ผิดนะครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ True Laser Sharp กับ Razor Sharp เนี่ยมันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมลองหาข้อมูลมามันได้ประมาณ 30% กับ 20% นะครับจะเห็นได้ว่าชุดเซตที่2เนี่ยโดยรวมแล้วมันจะทำ damage ได้สูงกว่านะครับถ้าเรายิงกระสุนจนหมดแล้วนะครับโดยประมาณ แต่ชุดเซตที่1เนี่ยมันก็ยังมีข้อดีนะครับเพราะว่ามันติด KO ได้ง่ายกว่าครับผมก็สรุปนะครับวันนี้สำหรับชุดเซตทั้ง 2 ชุดเซตนี้เนี่ยผมมองว่ามันดีกันคนละแบบ เราเอาไปใช้ตามสถานการณ์นะครับเราเล่นกับเพื่อนเราอาจจะเอาชุดเซตที่ 1 ไปเราเล่นคนเดียวเราอาจจะเอาชุดเซตที่ 2 ไปนะครับก็สำหรับใครที่เป็นสาย Sticky ก็นำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับสรุปแล้วนะครับชุดเซตที่1เนี่ยมันจะติดสกิล Slugger มาที่เลเวล5นะครับจะบวก stun อีก60 มีโอกาส KO Monster มากกว่า 1-2 ครั้งนะครับผมเคยทำได้สูงสุดประมาณ 5 ครั้งนะครับในการ KO Monster ในแมตช์เดียวนะครับส่วนชุดเซตที่2เนี่ยมันจะยิงแรงกว่าก็จริงนะครับเพราะมันจะติดสกิล Artillery นะครับมาที่เลเวล5เลย แต่มันจะ KO Monster ได้ประมาณ 3 ครั้งนะครับเท่าที่ผมลองนับดู ซึ่งจริงๆแล้วนะครับในการออกไปเล่นกับเพื่อนเนี่ยถ้าเราเอาชุดเซตแรกไปนะครับจำนวน KO มากกว่า DPS ของเราก็อาจจะสูงกว่านะครับจัดการมอนได้เร็วกว่า เพราะว่าเรายังมีเพื่อนเราช่วยตีตอนที่มอน KO ด้วยนะครับแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่กับ monster ด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นการคำนวณคร่าวๆเอามาแบ่งปันกันครับเพื่อนๆนะครับก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับโอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับวันนี้กับชุดเซต Sticky KO King นะครับก็ลองมาคอมเมนต์นะครับลองมาแชร์ความคิดเห็นกันดูนะครับว่าที่ผมลองคำนวณออกมาเนี่ยมีประโยชน์หรือเปล่านะครับเอาไปใช้ได้ไหมหรือว่าเพื่อนๆมีชุดเซตอันไหนที่น่าใช้สำหรับชุดเซต Sticky อีกก็ลองนำมาแบ่งปันกันดูนะครับผมจะได้ลองไปทำมาเล่นด้วยเหมือนกัน ถ้ายังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนอีกครั้งแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ